ตรวจกันหมดแล้วนะเมื่อวานเนี่ย ก่อนจะมาพบท่าน
แอลกอฮอล์ได้ไหม
มีแอลกอฮอล์ด้วย เนี่ยฮะมีแอลกอฮอล์ มีแมส
ครับ แล้วก็ทำขึ้นมาใหญ่ๆปีครั้งแรก เมื่อวานที่ทำงาน
ต่อไปผมไปจับเอาไปจับ
ได้เลยครับใช่ใช่ก็ถือว่าช่วยเขา
ช่วยเขา
แล้วเขาก็ ร่อนไอ้คนที่นี่ร่อนตามนั้นเรา
เอาไป ผมจับทั่วประเทศ
ครับ
แต่ระหว่างประเทศ
ได้เลยครับ ที่เดี๋ยวคล่อง
แต่ว่าใช้เป็นดัมเบลได้ด้วย ใส่น้ำแล้วใส่ทรายก็ได้
ยกได้
ไม่มีเคมีเราเรื่อง แล้วเดี๋ยวพอได้เวลาก็ไปเลย
ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าในสถานการณ์โควิดรอบใหม่เนี่ยก็เป็นปัญหาอุปสรรคในแง่ของการจัดการแข่งขันกีฬาทุกประเภท แต่ว่า ความจริงเรามีประสบการณ์ด้านนี้อยู่แล้วในช่วงของการระบาดรอบที่แล้วนะครับ เรามีโครงการที่สำคัญ โดยเฉพาะ จริงๆวันนี้จะต้องเป็นวันนัดแถลงข่าวการ จัดการแข่งขันของสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ แต่เมื่อเจอสถานการณ์โรคระบาดโควิดในรอบนี้เนี่ยจำเป็นต้องมีการเลื่อนออกไปนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยก็จะมีการ จัดการแข่งขันรูปแบบที่เราเรียกว่า virtual นะครับ ซึ่งเราเคยทำมาแล้ว ในช่วงของการระบาดรอบแรก และโครงการที่สำคัญของกรมอนามัยของกระทรวงสาธารณสุขก็คือโครงการก้าวท้าใจ ซึ่ง จนถึงวันนี้เรากำลังจะเปิดซีซั่น3นะครับในเดือน ต้นเดือนมีนาคมนี้ เพราะฉะนั้นการจัดการแข่งขันในลักษณะที่แข่งขันกับตัวเองโดยส่งระยะทางนะครับหรือส่งระยะเวลาในการเข้าร่วมแข่งขัน สมาคมกีฬาจักรยานก็เป็นการปั่น นะครับ ปั่นกับตัวเองในบ้านแล้วบันทึก บันทึกระยะทางนะครับบันทึก เวลาเพื่อที่จะแข่งขันกันได้นะครับและยังสามารถมาเข้าร่วมโครงการก้าวท้าใจกับกระทรวงสาธารณสุขได้ด้วยก็คือ ในการแข่งขันของเขาทุกคนก็สามารถมาโหลดแอปพลิเคชันก้าวท้าใจเพื่อที่จะได้บันทึกการออกกำลังกาย ท่ามกลาง การเป็นนโยบายสนับสนุนของกรมอนามัยเพื่อที่ให้เขาได้บันทึกการออกกำลังกายเข้ากับแอปพลิเคชันก้าวท้าใจหรือ LINE ของก้าวท้าใจเนี่ยเขาจะมีสิทธิพิเศษต่างๆเช่น คนที่เคยเข้าร่วมโครงการก้าวท้าใจซีซั่น2พอสมัครปั๊บจะมี Health Point ให้3 Health Point นะครับ ปั่นไปครบตามระยะที่กำหนดก็จะได้ Health Point เพิ่ม ใครได้ Health Point สะสมครบจะมีสิทธิประโยชน์ต่างๆที่จะให้กับนักแข่งขันกีฬาจักรยานด้วยเขาก็ได้2ทางนะครับเพราะนั้น ในการ ใช้โอกาสหรือใช้วิกฤตของ สถานการณ์โควิดเนี่ยนะครับเราก็ใช้ออกแบบกับการออกกำลังกายเราจะไม่หยุดการออกกำลังกายเราจะไม่หยุดในการแข่งขันแต่เราจะปรับเปลี่ยน ให้ลดการติดเชื้อนะครับโดยออกแบบให้สามารถที่จะแข่งขันกับตัวเองและส่ง ตัวเลขหรือส่งระยะทางเข้าร่วมกับ ระบบเทคโนโลยีหรือแอปพลิเคชันหรือว่าระบบโซเชียลมีเดียได้นะครับเพราะนั้นก็นี่คือการปรับแผนของทั้งกระทรวงสาธารณสุขกรมอนามัยแล้วก็ สมาคมจักรยานในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับ ปัจจัยสำคัญก็คือโรคระบาดนี่แหละครับแต่อย่างไรก็ตาม เราก็จะเห็นว่าในทุกกีฬาความเป็นเลิศเนี่ย เราจะปล่อยให้มันมี ระยะเวลาหรือช่วง ที่ไม่มีการฝึกซ้อมหรือแข่งขันไม่ได้ เราจะเห็นว่าฟุตบอลที่ ลีกต่างๆในยุโรปหรือลีกต่างๆก็เปิดการแข่งขันแต่เพียงแต่เขาไม่มีคนดู นะครับมีคนติดเชื้อเยอะแต่เขาก็ยังแข่งขัน เช่นกันปัจจัยสำคัญก็คือโรคระบาดแต่เราต้องปรับวิธีของเรา อย่างเนี้ยอย่างสมาคมจักรยาน สมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ก็มีการปรับรูปแบบที่จะให้มีการแข่งขันกันซึ่งเป็นการปั่นในบ้านนะครับ กีฬาแบดมินตันก็จะจัดการแข่งขันในต้นเดือนมกราคมนี้เป็นการ แข่งขันนานาชาติแต่ว่าไม่มีคนดูนะครับรวมทั้ง กีฬาในทุกประเภทในบ้านเรานะครับถึงไม่มีการแข่งขันก็ต้องมีการจัดตามรูปแบบ New Normal ที่ต้องป้องกันการแพร่ระบาดเชื้อ ของโควิด -19 อันนี้เป็นปัจจัยสำคัญที่เราต้องหยุดอยู่กับที่ไม่ได้ก็ต้องปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ อย่างเช่น คลัสเตอร์ในระยองหรือฝั่งภาคตะวันออกเนี่ยก็เรียนว่า ต้องดูตัวเลขอีกประมาณสัก1อาทิตย์ นะครับว่าตัวเลขตรวจเชิงรุกเป็นยังไงตัวเลขผู้ติดเชื้อเป็นยังไงประกอบกันทั้งหมดนะครับแล้วก็การไปค้นหาผู้เสี่ยงสูงว่าผู้เสี่ยงสูงที่มีจำนวนมากเนี่ยตรวจแล้วถ้ามี ผู้เสี่ยงสูงยังติดเชื้ออยู่เนี่ยเราดู3ตัวเลขนี้เราจะประกอบการ พิจารณาว่าเราสามารถควบคุมได้แล้วหรือยัง ถ้าเราสามารถควบคุมได้แล้วนับ1ตรงนั้นเนี่ยก็นับไปอีก14วันอย่างน้อยหรือ28วันเพื่อที่จะให้การควบคุมมันเสร็จเด็ดขาด จึงจะมาพิจารณาภายใต้เงื่อนไขว่าเราควบคุมโรคได้แล้วแล้วก็มาจัดการแข่งขันได้นะครับเพราะฉะนั้นระยะเวลาในช่วงนี้ก็คงยังตอบยากก็ขึ้นอยู่กับในช่วงสักอาทิตย์นี้ต้องดูส่วนคลัสเตอร์สมุทรสาครเนี่ยก็ต้องเรียนว่ามันยังยากอยู่นะครับเพราะว่า มันเป็นคลัสเตอร์ที่ส่วนใหญ่เป็นแรงงานต่างด้าวที่ยังมีการเคลื่อนตัวอยู่เพราะนั้นตรงนี้ก็ต้องพยายาม จัดการควบคุมให้ได้มันตัวเลขที่นิ่งซะก่อนแล้วค่อยนับวันว่าจะเมื่อไหร่ครับแต่อย่างน้อยก็ไม่ต่ำกว่า2เดือนอยู่แล้วครับ ประกาศรายละเอียดเพื่อประกาศวันนี้แล้วก็ต้องไปที่อำเภอ อันนี้เดี๋ยวก็ต้องมาดูว่าถ้ามันสามารถทำออนไลน์ได้ นะครับหรือสามารถโชว์ว่าโหลดหัวใจสำคัญคือทุกคนต้องโหลดแอปหมอชนะ เพื่อจะได้ติดตามตรวจสอบได้ว่าท่านมีความเสี่ยงสูงแค่ไหนและท่านเดินทางไปที่ไหนบ้าง 2. การแสดงเหตุผลความจำเป็นต่อเจ้าหน้าที่ว่าท่านจำเป็นยังไง นะครับเพราะว่าที่เราประกาศออกมาเนี่ยก็คือการห้ามออกนอกหรือเข้าใน5จังหวัดนี้เพราะนั้นการให้เหตุผลความจำเป็นแล้วก็ให้หน่วยงานที่ท่านทำงานอยู่เนี่ยออก หนังสือรับรองว่าท่านทำงานที่นั่นแล้วต้องเดินทางไปทำที่นี่เนี่ยอันนี้ก็อาจจะยังมีความ อุปสรรคหรืออาจจะมีขั้นตอนอาจจะยุ่งยากแต่ว่าเราจะปรับหน้างานให้เร็วที่สุดเพื่อความสะดวกเพื่อที่จะได้ ไม่ ไปรบกวนในการใช้ชีวิตปกติสุขมากนะเพราะนั้น หลักการดูตามประกาศกระทรวงมหาดไทยไปก่อน หน้างานเดี๋ยวเราจะไปดูผมจะไปตรวจหน้างานว่าในแต่ละอำเภอมันมีความหนาแน่นแค่ไหนแต่ว่าขณะนี้มีส่งมาให้ดูแล้วว่ามันมีความหนาแน่นมากก็ต้องเดี๋ยวสั่งไปให้กำชับว่าจะต้องเว้นระยะให้ดีเว้นระยะนะครับว่าในการไปขอแล้วก็จะอำนวยความสะดวกมากที่สุดยังไงเช่นถ้าเป็นออนไลน์ได้ โดยที่ไม่ต้องสอบถามมากนักส่งเอกสารได้ทางออนไลน์ก็จะเป็นประโยชน์กับผู้ที่จะไปขอความจำเป็นที่เดินทางข้ามจังหวัดได้แต่ย้ำว่าการกักตัวยังไม่มีนะครับหมายถึงว่าห้ามออกถ้าจำเป็นออกได้การกักตัวเนี่ยมันขึ้นอยู่กับแต่ละจังหวัด นะครับว่าจังหวัดนั้นเขาประกาศอะไรยังไงแต่ว่าในส่วน5จังหวัดที่ยังไม่มีการกักตัวต้องไปดูประกาศของแต่ละจังหวัดอีกทีหนึ่งนะครับหรือท่านนายก
ก็ปกติแล้วเราจะต้องจัดทำคู่มือ
ครับ
ซึ่งเดิมสมาคมจักรยานกว่าจะจัดได้เนี่ย ก็ต้องเสนอคู่มือในการ จัดแบบปิด ก็จำกัดจำนวนดูพื้นที่เป็นหลัก พื้นที่จุได้เท่าไหร่นะครับ คนจะต้องสามารถเข้าไปดูได้เท่าไหร่ อันนี้เป็นหลักเกณฑ์ของสบคเลยนะครับ
เสครับแล้วคู่มือต่างๆจะแตกต่างไปจากการที่ติดโควิดรอบแรกไหมครับมันจะต่างจากเดิมมากน้อยแค่ไหน
คือมันอยู่ที่ชนิดกีฬาไม่เหมือนกัน อย่างจักรยานนี่ถ้าผมจัดในเวโรโดมเนี่ยผมก็ต้อง คนอยู่ในนั้นได้ไม่เกิน300คน ท่านสาธิตไปตรวจแล้วผมมีมาตรการจุดที่1ตรวจยังไงเข้ามาคัดกรองวางระยะ แล้วก็มีการวอร์มแบ่งเป็นจุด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 ซึ่งท่านไปตรวจแล้วก็ผ่านแล้ว
เทรนเนอร์นะครับ เราก็ใช้วิธีการ meeting กัน นะครับ โดยใช้โปรแกรมแพลตฟอร์มของ Zwift นะครับ เล่นกันออนไลน์ ทีนี้พอเราซ้อมกันแล้วเนี่ย ก็มี ผู้คนทางบ้านที่เขาเป็นนักกีฬาอยากออกกำลังกายกับเราพอเราก็นัด meeting เขาก็มาร่วมซ้อมกับนักกีฬาทีมชาติ ซึ่งในโลกปกติเนี่ยแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่ผู้คนเหล่านั้นจะไปซ้อมรวมกับนักกีฬาทีมชาตินะครับ พอเราทำเฟสแรกออกมาแล้วเนี่ยทางท่านนายกก็ให้นโยบายว่าให้ลุยให้เต็มที่เลยนะครับ เรามีการถ่ายทอดสดออกไปแล้วก็คนก็มาเล่นกันเยอะมากนะครับ ถือว่าประสบความสำเร็จมากในเฟสแรก หลังจากที่ปลดล็อกไปแล้วเนี่ย เราก็กลับมาสู่ภาวะปกติ นักกีฬาก็เข้าแคมป์อยู่ที่เชียงใหม่ พอช่วงปลายปีที่ผ่านมาเนี่ยมาอีกแล้วครับ ตอนนี้ก็ขออนุญาตท่านนายกให้เลื่อนแคมป์ออกไปไม่มีกำหนด แต่ให้โปรแกรมซ้อมกับนักกีฬา
อืม
ซ้อมออนไลน์
ดี
แล้วท่านก็บอกว่าก็เริ่มเฟส2เลยนะครับ ก็ชวนคนมาปั่น โดยมีแพลตฟอร์ม2ชนิดขึ้นมา คือเป็น One Lap กับทาง Zwift นะครับ ค่าใช้จ่ายถูกกว่า แล้วเราก็ชวนคนมาปั่นกับนักกีฬาทีมชาติทุกๆวันเสาร์นะครับ ในวันปกติก็ให้งานเขานะครับ
อ๋อ
นักกีฬาทีมชาติก็ซ้อมตามโปรแกรม คนทั่วไปก็ซ้อมเก็บระยะทางอย่างที่ท่านสาธิตบอกเลยนะครับ เก็บชั่วโมงเก็บระยะทางนะครับ ครบ1สัปดาห์ทำได้ตามเป้าหมายเป็นการ challenge ส่งผลมาให้เรา เราจะมีของรางวัลส่งไปให้อย่างเงี้ยครับ
ก็ที่ปรับก็อย่างที่โค้ชได้รายงานให้ทราบเมื่อสักครู่นี้ก็คือนักกีฬาเราจะส่งโปรแกรมไปให้ว่าถ้าขี่บน smart trainer เนี่ยใน1ชั่วโมงจะต้องทำอะไรได้เท่าไหร่ยังไง
อืม
ในขณะเดียวกันเนี่ยประชาชนทั่วไปเนี่ยก็มาร่วมออกกำลังกายกับเราได้
ได้ด้วยใช่
นะฮะเราจะมีพวกดา รา
อืม
มาด้วยนะครับเราจะมีสตูดิโอเล็กๆนะครับเพื่อนำขี่ทุกคน
อืม
ทั่วประเทศเราเนี่ยสามารถออกมาขี่ตัวนี้ได้แล้วก็เก็บ point ตัวนี้เอามาร่วมกับก้าวท้าใจด้วย
ได้ด้วยถูกต้อง
ได้2เด้งเลยฮะได้2เด้งเลย
ใช่ ใช่
เดิมเนี่ยในโปรแกรมเราเนี่ยมีจังหวัดแรกคือสงขลาสงขลาอยู่ใน28เราจัดได้ไหมเราก็จัดไม่ได้เอาไล่มาดิ สนามที่2เรา
จันทบุรี
ต่อที่จันทบุรี
ใช่
แล้วก็มาระยองเราโดนหมด
ไม่ยอม
แล้วก็ สุโขทัยแล้วก็กาญจนบุรีสุพรรณบุรี
เฮ้ยสุพรรณ
ตอนนี้เราอยู่ใน28หมดตอนนี้พอก็ผ่อนคลายเสร็จปั๊บคนไหนพร้อมเราไปเลยอาจจะสลับสนาม5มาสนาม4แต่ต้องแข่งให้ครบ5สนาม
อืม
ขอดูสถานการณ์นิดนึงผมก็จะ
อืม อืม
ท่านสาธิตนี่ท่าน จะเป็นที่ปรึกษาให้เราแล้วก็จะบอกว่าตัวนี้ผ่านแล้วนะตัวนี้ผ่านแล้วนะ คู่มือต่างๆแล้วก็ต้องทำไปตามระเบียบ แต่ยังไงก็ตามสบคผมได้เข้าไปคุยกับเลขาสมชแล้วเขาก็มั่นใจว่าสมาคมเป็นสมาคมต้นแบบก็เป็นคู่มือเดิมที่เราได้เคยทำไป คือวัตถุประสงค์การจัดปั่นในบ้านต้านโควิดเฟส 2เนี่ย เนื่องจากเดิมเนี่ยแคมป์เราอยู่ที่เชียงใหม่ นักกีฬาเก็บตัวเพื่อเตรียมทั้งโอลิมปิกเกมทั้ง นักกีฬาที่เป็นทีมอาชีพก็ขึ้นไปเก็บตัวรวมทั้ง BMX ก็เก็บตัวที่สุพรรณบุรีแต่นี้เมื่อทางรัฐบาลได้ประกาศ มาตรการต่างๆในการป้องกันโควิดเนี่ย นักกีฬาจะออกมาซ้อมข้างนอกก็ไม่ได้ งั้นเรามีเฟส 1อยู่แล้วเกี่ยวกับเรื่องของปั่นในบ้านต้านโควิด เราก็ให้นักกีฬาเนี่ยหยุดแคมป์แล้วก็เพื่อกลับมาอยู่ที่บ้าน ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ โค้ชก็จะออกโปรแกรมการฝึกซ้อม นะครับให้ปั่นอยู่ที่บ้าน แล้ว เราก็เป็นกลุ่มแยกเป็นกลุ่มต่างๆใช้ทีมชาติเนี่ยเป็นเกณฑ์และขณะเดียวกันถ้าเรามาคำนึงถึงนักกีฬาทีมชาติอย่างเดียว ประชาชนทั่วไปล่ะ เมื่ออยู่ที่บ้านแล้วไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยมันน่าจะออกกำลังกายได้ด้วย ก็เลยคิดโครงการตัวนี้เราคิดมาแล้วตั้งแต่เฟส 1เราก็จะมาเริ่มเฟส 2ในวันเสาร์ที่จะถึงนี้ นะครับโดยเอานักกีฬาทีมชาติเนี่ยเป็นตัวนำแล้วก็แยกกลุ่มกันสมมุติว่าจุฑาทิพย์มณีพันธ์เนี่ยใครเป็นแฟนคลับจุฑาทิพย์ก็จะนัดกันไปปั่นนะครับโดย เราจะมีการถ่ายทอดทาง Facebook Live ของสมาคม จักรยานแห่งประเทศไทยนะครับเพื่อที่จะเชิญชวน บรรดานักปั่นทั้งหลายนะครับที่ไม่ใช่ทีมชาติก็ดีหรือคนที่มี smart trainer มีลูกกลิ้งอะไรต่างๆซึ่งเดี๋ยววันนี้ เขาก็จะมีการ สอนทางออนไลน์ ให้บรรดานักปั่นทั้งหลายได้รู้ว่าถ้าจะปั่นในบ้านต้านโควิดเนี่ยท่านจะต้องมีกรรมวิธีในการเข้าไปเล่นยังไงอะไรยังไงนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่เราจะแก้วิกฤตเนี่ยให้มันเป็นโอกาสครับก็ เราคิดว่าน่าจะดีนะฮะถ้างั้น เราไม่ทำอะไรเลยเนี่ยมันไม่ได้ ทุกสมาคมเขาก็คิดว่าเขาก็มี แผนในการ ดำเนินการเหมือนกันแต่ของเรานี่มีความพร้อม นะครับถึงแม้ว่านะครับ เราไม่ได้ซ้อม ในสภาพสนามจริงเนี่ยแต่เราก็มี smart trainer เรามีลูกกลิ้งเรามีอุปกรณ์ต่างๆตอนนี้สนามสกายเลนก็ปิดแหละ บรรดานักปั่นทั้งหลายก็ไม่รู้จะไปทางไหนยังไงออกไปข้างนอกก็กลัวเชื้อโรค ก็มาปั่นในบ้านต้านโควิดดีกว่า วันนี้โค้ชตั้มกับทีมงานก็จะมีการสอน นะครับทางออนไลน์เสร็จแล้ววันเสาร์ก็จะเริ่มปั่น ก็จะมีดารามานำด้วยอย่างมอสปฏิภาณหรือบรรดานักปั่นที่ เป็นฝันใจ ของนักปั่นทั้งหลายนี่ก็จะมาร่วมปั่นกัน ก็กำลังรอไทย PBS อยู่ว่าจะว่ายังไงนะถ้าร่วมกับไทย PBS ได้มันก็จะทำให้การขยายเครือข่ายทั้งหมดเนี่ยนะครับไปได้ด้วยนะครับมันขึ้นอยู่กับการ ระบาดของไวรัสโควิด -19 ถ้ามันทุเลาเบาบางลง รัฐบาล ยกเลิกข้อกำหนดต่างๆแล้วก็สามารถดำเนินการจัดการแข่งขันได้เนี่ย เราก็จะรีบทำให้เร็วที่สุดอันดับแรกก็อาจจะจัดโดยไม่มีคนดู เราอาจจะเลื่อนเอาลู่มาแข่งก่อนเพราะเป็นสนามปิดนะฮะแล้วก็ตามด้วยการแข่งขันชิงแชมป์ประเทศไทยในสนามต่างๆซึ่งที่ผมกำหนดเป็นแผนจริงๆแล้ววันที่7เนี่ยต้องแถลงข่าวเนี่ย ในแต่ละจังหวัดนี่มันอยู่ใน28จังหวัดหมดเลย สนามแรกที่กำหนดไว้ก็คือที่ สงขลาสนามที่2จันทบุรี สนามที่3เนี่ยเป็น ศรีสัชนาลัย นะครับสนามที่4กาญจนบุรีสนามที่5ที่จังหวัดระยอง28เรียบเลยนะอยู่ในนี้หมดงั้นระเบียบพวกนี้เราต้องประพฤติปฏิบัติตามที่รัฐบาลกำหนดนะครับถ้าคลี่คลายเมื่อไหร่แล้ว สนามไหนพร้อมเอาก่อนเลยแต่อาจจะไม่เรียงก็ได้ นะสงขลาพร้อมไปเลยนะครับเพราะนักปั่นเนี่ยเราต้องรีบบอกเขา บางคนเนี่ยไปจองที่พักจองอะไรต่างๆแล้วเนี่ยมันคืนไม่ได้ด้วยงั้นต้องอดใจรอไปนิดนึงนะครับอย่าง BMX เนี่ยตอนนี้ผมไปพบท่านจองชัยบอกพร้อมเลยพร้อมเมื่อไหร่มานะครับทุกคนให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ก็ฝากไปถึงพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งหลายนะครับ จักรยานนั้นไม่ได้หยุดนิ่งนะฮะนักปั่นทั้งหลายให้ซ้อมไว้นะครับเดี๋ยวพอเราเริ่มวันที่9นี้เราก็จะมีโปรแกรมไปเรื่อยๆเก็บแต้มเก็บป้อยไปให้ได้นะครับแล้วถ้าเกิดมีแข่งเนี่ยเราก็จะดำเนินการในออนไลน์ด้วยถ้าเกิดยังแข่งปกติไม่ได้ครับ
ขั้นตอนก็ยื่นเสนอต่อศบคเหมือนเดิม
เหมือนเดิมฮะเหมือนเดิมฮะก็เราเอาแผนเดิมเราบอกว่าเราจะเริ่มใช้แล้วเขาไปพบแล้วก็ท่านบอกไม่มีปัญหาครับเพราะถือว่าสมาคมจักรยานเนี่ยเป็นสมาคมต้นแบบ